ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและฟิลไทย ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตรงข้างหน้าสถานีขนส่งอุดรแห่งที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ มีป้ายรถสองสี่ศูนย์เจ็ดพัฒนา ตรงนี้เป็นทางออกมาจาก สถานีขนส่งอุดรนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลห้างเซ็นทรัลอุดรเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็เป็นย่านที่พักแห่งหนึ่งด้วยครับ มีเกสต์เฮาส์ มีแบ็คแพคเกอร์อยู่หลายที่นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์นครชัยแอร์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นครชัยแอร์เนี่ย เขา สร้างชื่อในภาคอีสานมานานทั้งที่ขอนแก่นและก็ที่อุบลนะครับ รวมทั้งที่โคราช แต่ว่าคราวนี้เข้ามาบุกเบิกเปิด ศูนย์บริการแห่งใหม่ที่จังหวัดอุดรนะครับ ซึ่งเป็น ฮือฮากันมาก เพราะว่าการที่รถนครชัยแอร์เนี่ยซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในรถทัวร์ที่เกรดดีที่สุดของเมืองไทยนะครับ มาเปิดที่อุดรเนี่ย เรียกว่าเรื่องใหญ่มากๆในวงการการเดินทางนะครับ อันนี้ผมก็เลยมารีวิวหน่อยครับ ก็คือผมจองตั๋วรถ First Class ไว้กับกรุงเทพอุดรกรุงเทพ ก็เมื่อเช้าพักที่โรงแรมตรงแถวหน้าห้างเซ็นทรัลนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากขนส่งเท่าไหร่ นะฮะ ก็เรียกมอเตอร์ไซค์มาครับ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะ สี่สิบ หรือ หกสิบ บาทเนี่ยครับ ไปที่ศูนย์นครชัยแอร์อุดรแห่งใหม่ เพิ่งเปิดใหม่เอี่ยมเลยนะครับ วิธีบอกรถนะฮะ วิธีที่บอกง่ายที่สุดก็คือ หรือสังเกตง่ายที่สุดก็คือ ศูนย์นครชัยแอร์เนี่ยจะอยู่ที่ถนนทหาร ซึ่งตรงนี้มีเป็นค่ายทหารใหญ่นะฮะ แล้วตรงเยื้องๆกับศูนย์นครชัยแอร์เนี่ยจะมีโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ นะครับ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ซึ่งเป็นโรงโรงพยาบาลแห่งใหญ่ โรงพยาบาลทหารเขา ก็ ตรงนี้เนี่ยเป็น จุดสังเกตสำคัญนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเพิ่งแซงรถตู้ขอนแก่นอุดรมา ซึ่ง เจ้านี้ก็เปิดใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับ เราก็ตรงนี้ครับ อยู่ตอนนี้อยู่บนที่ถนนทหารแล้ว วิ่งตรงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะถึงศูนย์นครชัยแอร์นะครับ ซึ่ง อยู่สุด เรียกว่าเกือบสุดถนนเลยครับ ก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางเนี่ยจะห่างจาก ตัว สถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งของอุดรเนี่ยมากมากมากพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเดินทางเนี่ยต้องวางแผนเผื่อเวลาไปด้วย แล้วก็ จังหวัดอุดรเนี่ยบางทีในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเร่งด่วนนะครับ เช้าหรือว่าเย็นเนี่ย จะมีรถติดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไฟแดงค่อนข้างเยอะ เพราะนั้น ควรจะระมัดระวัง เรื่องเวลา ที่จะต้องใช้ในการเดินทางไปที่ตัวศูนย์นครชัยแอร์ด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยรถวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเสียงลมหนวกหูก็หรี่เสียงลงนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่อัดผมมันก็เป็นอัดของผมเนี่ยมันก็เป็นกล้องธรรมดาไม่ใช่กล้องของ เอ่อ แพงๆเหมือนอย่างที่ทีวีเขาใช้กันนะครับ ก็เป็นกล้องธรรมดานี่แหละ เจออะไรก็อัดมาเป็นข้อมูลการเดินทาง เพราะว่าสื่อหลักอย่างทีวีเนี่ยเขาไม่ทำข้อมูลพวกนี้กันนะฮะก็ผมก็เลยทำซะเร็ว เอาแบบให้คนเดินทางได้รู้ว่าไปยังไงทำยังไงนะครับ ให้เห็น จะๆเลย จะให้ไม่หลงครับ ครับก็ นั่งอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์ด้วย เสียงมันก็จะดังนะครับ ลมดังอู้เลยครับ รับชมกันต่อครับ เดี๋ยวกำลังจะใกล้ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ผ่านสะพานลอยสีแดงมา เป็นจุดสังเกตนะครับ แล้วก็ เราก็ใกล้เข้ามาครับใกล้เข้ามา ตรวจแล้วครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ เป็นป้ายครับนครชัยแอร์นะครับเป็นศูนย์แยกของตัวเองต่างหากเลยครับ นครชัยแอร์ลักษณะทั่วไปยังใหม่เอี่ยมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดี